สวัสดีนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้นะครับ สูตรการคำนวณนะครับ เลขท้ายหลักสิบหลักหน่วยนะครับ งวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกา63นะครับ ดูผลงานงวดที่แล้วก่อนนะครับ อันนี้คำนวณหลักสิบนะครับ เลขที่ออกนะครับ ออก 38 นะครับ หลักสิบที่คำนวณได้นะครับก็คือ 3 นะครับ เข้านะครับหลักสิบนะครับ ต่อไปครับ อันนี้เป็นหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยนะครับ ก็คำนวณได้ 2 ตัวนะครับ 38 นะครับ ก็ 8 ก็เข้านะครับ หลักหน่วยนะครับ ต่อมาครับก็มาดูงวดของวันที่ 1 พฤศจิกายนเลยนะครับ ครั้งแรกนะครับ หลักพันนะครับ หลักพันคือ 6 นะครับ บวกด้วยหลักพันอีก 1 ครั้งครับ ก็ได้ 6 บวกด้วยหลักสิบนะครับ ครั้งที่ 3 คือ 8 แล้วก็บวกด้วยหลักสิบครั้งที่ 3 อีก 1 ครั้งนะครับ คือ 8 ผลบวกรวมกันนะครับ ได้ 28 ใช้ตัวท้ายนะครับคือ 8 8 สูตรก็จะได้ 8 1 2 4 5 6 ต่อไปก็คำนวณครั้งที่ 2 นะครับ ใช้หลักแสนครับ หลักแสนก็คือ 2 บวกด้วยหลักสิบล่างนะครับ 10 ล่างก็คือ 3 นะครับ บวกด้วยหลักร้อยครั้งที่ 1 ได้ 1 บวกด้วยหลักสิบครั้งที่ 2 ได้ 6 นะครับ ผลบวกรวมกันได้ 12 ดึง 2 มาตัวท้ายนะครับ จากสูตรก็จะเป็น 2 4 5 7 9 0 ต่อไปก็รอบที่ 3 นะครับ หลักแสนก็เป็น 2 นะครับ บวกด้วยหลักแสนก็ 2 อีก 1 ครั้ง แล้วก็หลักแสนอีก 1 ครั้งนะครับ บวกด้วยหลักสิบล่าง 10 ล่างก็2ท้ายออก 38 นะครับ หลักสิบก็คือ 3 ผลบวกรวมกันนะครับก็ได้ 9 จากสูตร 9 นะครับ ก็จะเป็น 9 0 2 3 4 7 ต่อมาก็คัดเลขนะครับ ครั้งที่ 1 นะครับ 8 1 2 4 5 6 8 1 2 4 5 6 ครั้งที่ 2 นะครับ 2 4 5 7 9 0 7 9 0 ครั้งที่ 3 ครับ 9 0 2 3 4 7 ทำการคัดเลขเด่นนะครับ ตัวแรกนะครับ หา 8 นะครับ 8 ไม่มานะครับ หา 1 1 ก็ไม่มา หา 2 2 มานะครับ เลขต่อไปครับ หา 4 4 มานะครับ หา 5 นะครับ 5 ไม่มานะครับ 6 ก็ไม่มานะครับ สรุปนะครับหลัก 10 นะครับได้ 2 ตัวครับ 2 กับ 4 นะครับ อันนี้เป็นสูตรจากการคำนวณนะครับ มาต่อกันที่หาหลักหน่วยนะครับ รอบแรกครับใช้แสนนะครับ แสนก็คือ 2 บวกด้วยหลักร้อยบนนะครับร้อยบนเป็น 0 บวกด้วย 10 บน 10 บนคือ 5 บวกด้วย 10 ล่าง 10 ล่างคือ 3 ผลบวกรวมกันนะครับได้ 10 เลข 0 นะครับเป็นตัวท้ายนะครับ สูตร 0 ก็คือ 0 1 2 3 4 8 ต่อไปก็รอบที่ 2 นะครับ ใช้หลักแสนหลักแสนก็คือ 2 นะครับ บวกด้วยหลักพัน หลักพันก็คือ 6 บวกด้วย 10 บน 10 บนก็คือ 5 นะครับ บวกด้วยร้อยครั้งที่ 2 นะครับ ก็เป็น 4 ผลบวกรวมกันนะครับได้ 17 ดึงเลขท้ายมาคือ 7 นะครับ สูตรของ 7 จะเป็น 7 9 1 2 4 5 นะครับ มาดูครั้งที่ 3 นะครับ หลักแสน หลักแสนก็เป็น 2 นะครับ บวกด้วยหลักหมื่น หลักหมื่นคือ 8 หลักหมื่นอีกครั้งหนึ่งก็คือ 8 บวกด้วยหลักพันนะครับ หลักพันก็คือ 6 ผลบวกรวมกันนะครับ ได้ 24 4 ตัวท้ายนะครับ จากสูตรจะเป็น 6 7 8 0 1 2 ต่อไปก็คัดเลขนะครับ รอบแรกครับ 0 1 2 3 4 8 0 1 2 3 4 8 รอบที่ 2 นะครับ 7 9 1 2 4 5 7 9 1 2 4 5 รอบที่ 3 ครับ 6 7 8 0 1 2 6 7 8 0 1 2 ก็เหมือนเดิมนะครับทำการคัดเลขเด่นนะครับ หาตัวแรกครับ 0 นะครับ 0 ไม่มานะครับ 1 1 มานะครับ 2 2 ก็มานะครับ 3 ไม่มานะครับ 4 ก็ไม่มานะครับ 8 ก็ไม่มานะครับคำนวณนะครับหลักหน่วยนะครับ ได้ 1 กับ 2 นะครับ ลองจับคู่ดูนะครับกับหลัก 10 นะครับงวดนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์นะครับ วันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ